ต้นไม้บังหมดแล้ว
บังวิวเลยติดต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้ ใหญ่ไหมคะ
<laughs> เออต้นไม้หรือหญ้าเออทั้งหญ้าก็หกยายเอ้ย เออ เดี๋ยวสิ ให้พ่อนนท์เอารถไถมาเอ่อเปิดทางวงนี้ให้ อ่าสิได้ย่างกันโล่งๆในในส่วนนี้สิได้เฮ็ดให้มันแปลนๆเออ อ่าอ่าเขาก็กำลังงอก เออ ฮะมื้อนี้ ก่อน สิเดินทางกลับศรีราชา ตัดหญ้าอีกจักหน่อย ตอนบ่ายสิได้ไปส่ง แม่งา อยู่ เมรุวัดศรีธงชัย บ้านโนนเหม่า แม่ของนรน นี่อันนี้เสาปูน เอาขึ้นจาก นะ มัน ฝังอยู่ในนาหลายปีแล้ว บรรยากาศยามเช้าอากาศ สบายสบาย